ไปเดินงาน Coffee Fest สองพันยี่สิบสาม ที่ Impact Arena เมืองทองธานีกันครับ งานนี้นะครับ ใครที่มาช่วงเช้าเนี่ยจะได้รับ Coffee Bag ด้วยนะ เขาแจกทุกปีเลย แล้วก็ซองออกแบบสวยมากๆนะครับ เก็บเป็นที่ระลึกได้ ปีนี้เขามาในคอนเซปต์ Good Coffee for Everyone นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์น่ารักๆที่เขาจะมีทุกปีเลย ปีนี้งานใหญ่มากเลยนะครับ เรารู้สึกว่ามีโรงคั่วใหม่ๆเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะมากๆ แน่นอนว่าโรงคั่วเก่าๆเนี่ยเขาก็มาเหมือนกันอย่างที่นี่ครับรินที่เราเคยไปชิมแล้วที่ภูเก็ตนะครับ ใครยังไม่ไปดูตามไปดูกันได้เลย คลิปที่เราเคยลงไว้ในช่องของ Pai Young Channel นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวร้านนี้นะครับ ตามไปเลยลิงก์มุมขวาบนไปเพิ่มวิวกันได้เลยครับ จัดมาหนึ่งแก้วเหมือนเดิม ไปต่อครับ ข้างๆกันนะครับเป็น Lush Coffee ร้านนี้ก็อยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกัน เราเคยไปรีวิวกันมาแล้วเช่นกันครับ แปะลิงก์ไว้ให้ที่เดิมนะ นี่ถัดมาครับเจอคราฟแมนนะครับ อันนี้เนี่ยเราเคยไปสาขาพิเศษของเขาด้วยนะ แต่ว่าสาขานั้นปิดไปแล้วเสียดายมากๆ ใครที่อยากดูนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอเลอเซอรี่ครับ ร้านดังแห่งเมืองเชียงใหม่นะครับ มาตอนเช้าเนี่ยคิวยังไม่เยอะ แต่ถ้าคุณต๋องมาลงร้านเมื่อไหร่นะครับ คิวแตกแน่นอน ปีนี้นะครับงานใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีโรงคั่วใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเมล็ดกาแฟเนี่ย character เจ๋งๆรสดีๆเนี่ยมีให้ชิมกันแบบเพียบๆเลยครับ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยเรียกว่ายังไม่ได้กิน full size เลยนะครับ แค่แวะชิมแวะชมร้านต่างๆเนี่ยก็คือได้กาแฟมาเต็มคาราเบลเลยครับอ่าอันนี้ Bottomless นะครับ ร้านนี้เราก็เคยพาไปสาขาห้วยขวางนะ แปะลิงก์ไว้นะครับ ตามไปดูกัน ไอ้ที่มองหาพวกอุปกรณ์ชงกาแฟที่บ้านนะครับ ที่งานนี้เนี่ยก็มีให้เลือกกันแบบหลากหลายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยครับ ยังไม่หยุดยั้งนะครับ เดินชิมกันต่อแต่ละบูธเลยนะครับ ทุกบูธเนี่ยเขาก็พยายาม present ตัวเมล็ดกาแฟที่เขาตั้งใจ roast มาให้เราได้ลองชิมกันในงานนะครับเมล็ดกาแฟพิเศษที่มีเฉพาะงานนี้ก็มีให้ชิมเยอะด้วยนะครับ เถียงนาก็มานะ ใครชอบครัวซองอย่าพลาดครับ ผมว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟแล้วก็รักในการดื่มกาแฟนะครับ ใครที่เริ่มดื่มกาแฟเนี่ยมางานนี้รับรองว่าประทับใจแน่นอนครับ เพราะว่าเขามีเมล็ดกาแฟเนี่ยจากโรงคั่วทั้งโรงคั่วเล็กโรงคั่วใหญ่ทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ มาให้เราได้ทดลองชิมเนี่ยแบบจุใจเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ทุกร้านเนี่ยตั้งใจทำเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดมาให้เราชิม วิธีการสกัดต่างๆเนี่ยครับเขาทำแบบจัดเต็มมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามาแล้วอะครับจะหลงรักกาแฟเอาได้ง่าย ๆเลยนะครับ พอเราเดินเดินไปอะครับ เจอพี่ๆเจ้าของโรงคั่วต่างๆ ที่เขาพยายาม present ตัวเมล็ดกาแฟของเขาเนี่ยให้เราได้ชิมอะก็อดใจไม่ได้เลยครับที่จะแวะเข้าไปชิมทุกครั้งเลย เรียกว่าวันนี้ overdose แน่นอน ลืมบอกไปเลยว่าในงานนี้ครับเขาจะมีการแข่งชงกาแฟด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาเต้อาร์ตแล้วก็ประเภทอื่นๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามานั่งชมกันได้เลยนะครับ เขาก็จะมีรอบๆในการแข่งขันกันเยอะเลยนะครับ ไปกันต่อครับ เออ และครั้งนี้นะครับที่เห็นเยอะๆเลยก็คือหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาทำเป็น Instant Coffee นะครับ เป็นกาแฟที่สามารถละลายกับน้ำพร้อมดื่มได้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ ลองหามาชิมกันได้ กลุ่มกาแฟที่มีการแต่งกลิ่นแต่งรส infuse รสชาติต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ลองมาแวะดูกันได้เลย บอกเลยว่าของที่เนี่ยอร่อยมากๆ เราชิมมาหลายตัวแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็คือแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีการออก packaging พิเศษพิเศษสำหรับงานนี้ออกมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถมาหาซื้อสะสมกันได้ บอกเลยว่าสะสมจริงๆ เพราะว่ามันสวยมากนะครับ นี่แล้วก็จัดมานะครับ ปีนี้เราเน้นเป็นซื้อแคปซูลกาแฟเนอะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีโอกาสรีวิวกันไหมสำหรับคนที่ไม่ดื่มกาแฟนะครับ ก็สามารถสนุกกับงานนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าร้านชาดีๆเขาก็มากันหลายร้านนะครับ นี่อย่าง พี ที ครับ ที่นี่เนี่ยเขาขนชาของเขาเนี่ยมาให้เราได้ลองชิมกันหลากหลายตัวมากๆ แวะเข้าไปชิมที่บูธเขาได้เลย แพ็กเกจสวยมากจริงนะ เห็นแล้วรู้สึกแบบอยากซื้ออ่ะ เออ ไออันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแพ็กเกจเฉพาะเมล็ดกาแฟที่ออกมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ แวะซื้อกันได้ อุปกรณ์แก้วต่างๆนะครับ ก็คือมีหลากหลายมาก ใครที่อยากได้แก้วกาแฟดีๆ เดินงานเนี้ยรับรองว่ามีเสียเงินแน่นอนครับ รวมถึงพวกกลุ่มแก้ว Limited Edition ด้วยนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ ของจริงคือดีมากๆเลยครับ ใครที่ชอบสะสมนะจัดเลย ปีนี้ร้านมากันเยอะมากๆเลยนะครับ อยากแนะนำให้เดินก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ อย่าเพิ่งรีบดื่มกันจนจุก overdose กันไปก่อนเนอะนี่ครับ อีกหนึ่งร้านที่มี Instant Coffee ออกมาใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวแคปซูลที่สามารถใช้กับเครื่อง Nespresso ได้ขายด้วยนะครับ ก็แวะจัดมาครับ เพื่อเอามาลองชิมกันว่าเป็นยังไงเนอะแล้วก็เขามีตัว cold brew ขวดด้วย ขวดสวยมาก ขอแวะพักกับร้านชาเขียวดีๆอีกสักร้านนะครับ ให้คนรักชาเขาได้ดื่มเติมพลังนิดนึง อ่า Yes Work Coffee ครับ อันนี้ก็เคยพาไปแล้ว ดีมากๆเลยนะ ลองแวะไปชิมกัน นอน่านก็มานะครับ ปีนี้ แต่ว่าไม่ได้แวะเพราะว่ามีลูกค้าอยู่เนอะ แล้วก็ยังมีร้านอื่นๆที่เราต้องเดินอีกไกลเลย มาเดินงานนี้นะครับ ดึงสติตัวเองไว้ดีๆนะ อย่าแวะทุกบูธไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่ามีกระเป๋าฉีกแน่นอนครับ เพราะว่าเขาขนกาแฟเด็ดๆ ของดีๆเนี่ยมาให้เราได้เลือกซื้อเลือกชิมกันแบบจุใจจริงๆครับ ก่อนจะกลับนะครับ ก็แวะกลับมาที่โรส a รีนะครับ เพื่อซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วนะครับ เลือกร้านนี้เพราะว่าโอกาสที่เราจะไปเชียงใหม่มันไม่ค่อยบ่อยเนอะก็เลยเลือกชิมของที่นี่ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับลงไม่ได้ลง detail ให้เหมือนปีที่แล้วนะว่ามีร้านไหนมาบ้างเพราะว่าร้านเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็ได้ของมาประมาณนี้ ถ้ามีโอกาสจะมา unbox ให้ดูนะสำหรับปีนี้นะครับก็ดีมากๆเลยเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบกาแฟอย่าลืมมางานนี้กันสักครั้งนะ วันนี้เราไปแล้วบาย